สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็พอดีวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะมีลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้มาถ่ายอัปเดตสต็อกโซน C อีกครั้งหนึ่งนะว่าแต่เป็นแถวหลังนะครับแต่เป็นแถวหลัง นะเพราะว่ารถเราก็มีค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้นะสำหรับตัวรถกระบะไม่ว่าจะเป็นแคปหรือ 4 ประตูนะครับลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ นะครับหรือว่าอยู่ใกล้ๆกรุงเทพปริมณฑลก็เข้ามาดูรถได้นะครับ ที่กรุงเทพ มีนบุรีนะครับเสรีไทย 68 แยก 1นะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับถ้ากลัวมาไม่ถูกก็โทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ได้เลย นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นรถกระบะนะครับ ถ้าฝั่งซ้ายมือผมมันจะเป็นPPV นะครับ Mu X Fortuner แล้วก็ พวก Fortuner ทั้งหลายแหล่นะครับ มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เคยถ่ายกันไปเนาะนะครับรถก็จะอยู่ฝั่งนู้นกันซะหมด นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายตัวรถกระบะแคปส่วนใหญ่จะเป็นแคปหมดเลยนะที่จอดอยู่ตรงนี้ นะครับคันแรกก็เป็น Isuzu D-Max นะครับเป็น 1.9 นะครับปี 21 นะครับสำหรับตัวนี้เป็นปี 21 เป็น 1.9 LDA นะครับเลขไมล์11,000 กิโลสำหรับคันนี้เป็นรถกระบะตัวสูงนะครับ เป็น Highlander 1.9 LDA นะครับราคา 619 เลขไมล์11,000 กิโล นะครับรถเป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาว Super White นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์เต็มระบบนะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ด้านล่างนะครับไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่าง กระจังหน้าก็จะเป็นเขี้ยวแบบนี้ นะครับต้องบอกว่าตัวรถเดิมๆไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับสำหรับตัว LDA เนี่ยก็คือเป็นตัวเริ่มต้นของตัวสูงของ Isuzu นั่นเอง นะครับเป็นตัวเริ่มต้นของตัวสูง นะครับภายในก็จะ minor change ใหม่ นะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้าออโต้บานคนขับ นะครับหน้าจอก็เป็นตัว touch screen นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ สวยงามนะครับเพราะมันถูก minor change ใหม่ทั้งหมด นะครับ body รอบคันนะครับทั้งภายนอกภายในขนาดพวงมาลัยนะครับ ดีไซน์ของเบาะแล้วก็ดีไซน์ของหัวเกียร์แท่นเกียร์อะไรต่างๆนะครับคุ้มๆแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะเบาะทรงสปอร์ตด้วยราคา 619,000 บาท นะครับตัว LDA นะครับตัวเริ่มต้นของปี 21 22 เนี่ยมันก็ราคามันก็ อยู่ 6 ปลายถึง 7 ต้นนะครับ นะ สำหรับคันถัดมานะครับเป็น Toyota Revo นะครับเป็น 2.4 e Plus นะครับคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับเป็น 2.4 e Plus ราคา 579,000 บาทนะครับเป็นตัว E พัทก่อนจะเป็นตัว G นั่นเอง มันจะมีตัว J E E พัทนะครับ E พัทก็จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับถ้าเป็นตัว E ธรรมดาก็จะเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับคันนี้ก็เป็นสีขาว Super White เช่นกันนะครับรถปี 17 ราคา 579 นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับตัวรถกระบะนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถกระบะนี้เราก็ไปต่อยอดธุรกิจได้อีกเยอะเลยนะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปใช้เนาะเพราะว่ารถสวยๆเดิมๆอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้ กระจกก็เป็นโตโยต้าแท้นะครับทุกบานนะครับรถสวยๆ เกียร์ manual 6 speed เหมือนเดิมนะครับคันนี้เลขไมล์144,240 กิโลนะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed 2.4 E พัทนะครับรถได้ปี 17 ได้ตัวสูงนะครับ แล้วก็ได้สีขาว ราคาเพียง 579,000 บาทนะครับคันถัดมาคันนี้ก็จริงๆหล่อมากเลยนะ แต่ก็สงสัยว่าทำไมลูกค้าไม่ค่อยโทรมาคันนี้นะครับ โทรมาทาง Black Edition ซะเยอะนะครับคันนี้เป็นนิสสันนาวาร่านะครับ เป็นตัว 2.5 นะครับ เป็นตัว Sportech นะครับ คือเป็นรุ่นพิเศษนะครับ มันจะมีชุดแต่งมารอบคันนะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าก็จะเป็นเฉพาะรุ่นนะครับ มีสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็มี sport bar ด้านหลังนะครับ เป็นตัว Sportech เป็นปี 2018 นะครับ คันนี้นะ เลขไมล์30,000 กว่ากิโลนะครับ 34,000 กิโล รถปี 2018 แล้วคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะครับ ราคา 499,000 บาทนะครับ ใครหารถหล่อๆ เท่ๆ แบบใช้ไม่ซ้ำใครนะ คันนี้น่าสนใจนะครับ เป็นตัว 2.5 Sportech นะครับ รถสวยๆ เป็นตัวสูงนะครับ เป็นตัว Caliber นะครับ เป็นตัวสูงติดฟิล์มรอบคันให้เรียบร้อยนะครับ รถสวยๆ เลย แม็กก็เป็นตัวท็อปนะครับ ยางก็เป็นยางโตโยนะของญี่ปุ่นนะครับเนี่ยมี Sportech นะครับ มี sport bar มาให้ มันจะเป็นรุ่น Sportech นะครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ Caliber อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ติดมาจากศูนย์เลยนะครับ ติดมาจากศูนย์สวยๆนะครับ ราคาก็ถูกนะ 499,000 บาทนะครับสำหรับรถกระบะแคปของนาวาร่าตัวนี้มันเป็นกุญแจ smart keyless ด้วยนะเป็นกุญแจ smart keyless นะครับ เลขไมล์นะเนี่ยเลขไมล์34058พวงมาลัยเป็น multifunction เต็มระบบมีcruise control เกียร์ manual 6 speed นะครับหน้าจอเป็น Kenwood นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ USB CD DVD ได้หมดนะครับตัวเบาะก็เป็น two-tone นะขาวดำนะครับรถสวยๆสำหรับคันนี้นะนิสสันนาวาร่า 2.5 Sportech นะครับสีขาวมุกตัวสูงนะครับหรือถ้าใครชอบในแบรนด์มิตซูบิชินะครับคันนี้ก็499เช่นกันนะครับราคาเท่ากันนะไททัน499 Sportech ก็499นะครับอาจจะมีเสียงฝนเข้านิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับเป็นตัว GLS นะครับปี 18 เลขไมล์อยู่ 23,000 นะครับเลขไมล์23,000 กิโลคันนี้ก็เป็นเกียร์ manual นะครับรถได้ปีนะรถได้ปี 18 นะเป็นไททันนะครับ 2.4 GLS นะครับรถสวยๆนะครับเป็นตัวแคปเปิดได้ทั้งหมดเลยนะครับที่ถ่ายมา นะครับ ด้านในของ Mitsubishi เนี่ยพวงมาลัยก็จะคล้ายๆ Pajero นะพวงมาลัยคล้ายๆ Pajero นะครับพวงมาลัยสวยๆนะครับ เลขไมล์เดิมๆนะ20,000นะครับหน้าจอมีกล้องนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับแอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับเบาะภายในเป็นเบาะผ้านะครับ ระบายความร้อนได้ดี นะครับมีแต่รถสวยๆทั้งนั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับรถกระบะมือสอง นะครับติดต่อผมเนสเพชรยนต์ได้เลยนะครับ 0626407776 นะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่า limited อีกนะคันนี้เป็นตัว E พัท เป็นตัว E พัทปี 19 นะครับคันนี้เป็นตัว E พัทปี 19 นะครับสำหรับ Revo สีเทาดำ4ประตู Prerunner นะครับราคาไม่แรงนะคันนี้ราคาไม่แรงนะแต่ จำไม่ได้ว่า 649 หรือเท่าไหร่นะครับรถเป็นปี 19 2.4 E พัทเกียร์ manual 6 speed นะครับรถสวยๆ เป็นสีเทาดำนะครับ หน้าหล่อ นะครับ วีโก้แชมป์คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ400,000กว่าบาทนะครับ400,000กว่าบาทวีโก้แชมป์เรามีก็หลายคันเหมือนกันนะสำหรับ สาวกวีโก้แชมป์เครื่อง D4D VN Turbo นะครับก็ลองเข้ามาดูกันได้ นะครับที่บริษัทเพชรยนต์ นะครับคันนี้ก็เป็นตัว 2.4G นะครับปี 17 นะครับ 2.4G ปี 17 ราคา 475,000 บาท นะครับ เลขไมล์129,000 กิโลนะครับ ก็เป็นรถ ตัวเตี้ย แต่ว่าเป็นตัวท็อป เป็นตัว G นะครับ พวกแอร์ข้างในก็จะเป็นออโต้ นะครับ แอร์เป็นออโต้ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction ซ้ายขวา นะครับ เลขไมล์คันนี้ 129,900 นะครับ แอร์เป็นออโต้ หน้าจอก็เป็น manual นะครับ มีโหมด Eco และ Power Mode ให้นะครับ เป็นตัว G นะครับเป็นรถตัว standard ที่ใช้ต่อยอดธุรกิจติดคอกทำอะไรก็ได้หมด นะครับ ถ้าใครสนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ เดี๋ยวผมแวะให้ดูอีก2-3คันเนาะ มีทั้งแคปและ 4 ประตู แล้วก็มีรถอินโนวาแล้วก็มีนะครับ รถตู้เราก็มีค่อนข้างเยอะนะผมไม่ค่อยได้ถ่ายรถตู้นะ เพราะว่าขายไม่ค่อยทันเขา เพราะว่าทางบริษัทเขา <coughs> โปรโมทรถตู้เยอะนะเอาเข้ามาทีก็40-50 คัน นะครับรถตู้มีค่อนข้างเยอะ นะครับ มีอินโนวามีอเวนซ่านะครับโซนฝั่งนี้จะเป็นรถเก๋งนะครับ เป็นพวกอีโอคาร์ 1.2 1.5 1.8 นะเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็รถที่จอดตรงกลางก็จะเป็นรถรอปล่อย รอลูกค้ามารับทั้งหมด นะครับ คันด้านขวามือเนี้ยเป็นรถเข้ามาใหม่ เป็น Fortuner TRD นะเป็น Fortuner TRD แต่ตอนนี้เขาเอาเบาะไปสปาอยู่นะครับ มันก็เลยถ่ายไม่ได้นะคันนี้ราคา 689,000 บาทนะครับเป็นตัว TRD Sport นะครับเป็นตัว TRD Sport ขับเคลื่อน 4 ล้อเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ รถปี 12 นะครับเป็น TRD แท้สีดำเลยนะครับ กับ Toyota Fortuner 3.0 D4D VN Turbo นะครับ 4WD ขับ 4 ราคา 689 สำหรับใครที่หลงไหลในตัวโฉมแชมป์ นะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ นะครับ อันนี้เป็น Navara Black Edition สีขาว นะครับ Black Edition สีขาว ส่วนใหญ่รถกระบะแคปจะอยู่โซนนี้หมดเลยนะครับ ถ้า 4 ประตูจะอยู่ด้านหน้านะครับ ที่ผมเคยถ่ายบ่อยๆนะครับ เนี่ยรถกระบะ Black Edition ก็ต้องบอกว่าตัว Black Edition เนี่ยเลขไมล์จะไม่เกิน 50,000 ทุกคันเลยนะ จะไม่เกิน 50,000 นะครับ เป็นรถใช้น้อยนะ รถสวยๆเลย นะครับ ส่วนโซนด้านหน้าจะเป็น 4 ประตูนะ อันนี้ก็เป็น 4 ประตูตัว standard นะครับ เป็นตัวเตี้ยธรรมดา นะ 2.4e นะครับ ส่วนคันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง 3.0 ตัว Z Passive นะครับ เกียร์ออโต้ นะครับ มี Carryboy พร้อมใช้งานนะครับ แถมให้ฟรีๆ เป็นตัวท็อปไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เบาะไฟฟ้า มีจอ Navi แอร์ออโต้ มีหมด นะครับ คันนี้ราคา 65 เอ้ย 665 นะครับ 665,000 บาท นะครับ หรือจะเป็น Black Edition สีเทาดำ นะ เป็น Black Edition สีเทาดำ คันนี้ยังว่างนะครับ แต่ 4 ประตูติดจองไปแล้วนะสำหรับ Black Edition นะครับ ราคาก็ไม่แรงนะสำหรับตัว Black Edition ที่เป็นแคป นะครับ คันนี้ อันนี้รอลูกค้ามารับ นะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ Stealth นะครับ เป็น 1.9 Stealth นะครับ สีดำนะ รถสวยๆ หล่อๆ หน้าจรวด นะครับ เราก็มีทั้งสีขาว สีดำนะครับ มีให้เลือกกันเลย นะครับ หรือว่าใครชอบรถกระบะที่บล็อกเครื่องยนต์ใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะเป็นตัว 2.8G นะ เป็นตัวนี้เป็น 2.8G ปี 17 นะครับ ราคา 659 เป็น 4 ประตู Prerunner เครื่องยนต์ 2.8 นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ข้างในก็จะมีจอ มีเน เบาะไฟฟ้า แอร์ออโต้นะครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะสำหรับตัว 2.8 นะครับ รถสวยๆ ทั้งนั้น นะครับ คันนี้รอลูกค้ามารับพรุ่งนี้ นะครับ TRD นะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ TRD Sport 1,200,000 บาท นะครับ Isuzu Mu X ขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้ก็หลุดจองมานะครับ เป็น Mu X สีบรอนซ์ นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ ต้องบอกว่าราคานี่ 829,000 บาท นะครับ เป็นรถน่าจะปี 18 นะครับ คันนี้น่าจะปี 18 เพราะว่าโทนข้างในมันเป็น สีอีกโทนเข้มๆนิดนึง นะครับ เนี่ย มีพรมกระดุมมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะก็เป็นสีเบจนะครับ แอร์ออโต้มีจอ Navi นะครับ เป็นเครื่อง 3.0 ขับเคลื่อน 2 ล้อ นะครับ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ เป็นตัว 3.0 Navi นั่นเอง นะครับ รถสวยๆนะ ครับ เลขไมล์อยู่ 93,000 นะ เลขไมล์ 93,000 กิโลนะครับ กับ Isuzu Mu X คันนี้ นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีสีขาวเข้ามาเยอะนะครับ ตามที่ผมเคยแจ้งว่า มี Fortuner สีขาวเข้ามานะ ปี 18 นะครับ มีอยู่ประมาณ 3 คัน นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าราคา 999,000 บาทนะครับ กับ Isuzu D-Max เอ้ย ไม่ใช่ Isuzu D-Max ขออภัยนะครับ กับ Toyota Fortuner นะครับ เป็นเครื่อง 2.4V ครับ เครื่อง 2 ล้อปี 18 นะครับ ราคา 99,000 บาทนะครับ เป็นสีขาวมุกสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ ก็ลองเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็มีหนุ่มเนื้อหอมตัวดำอยู่นี่ 1 คันนะครับ เป็น Toyota Fortuner Legender เป็น 2.8 Sigma 4 นะครับ Kick Sensor Adaptive Cruise Control ไฟหน้า LED นะครับ ไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะครับ มีกล้องรอบคัน โอ้โห แบบจัดเต็มมากคันนี้นะ โลโก้ข้างหน้ามีเรดาร์ เพราะว่าตัวนี้มี Adaptive Cruise Control นะครับ คันนี้ก็เป็น TRD Sport เช่นกันนะ เป็น 2.8 TRD Sport Black Top นะครับ ราคา 1,170,000 บาทนะ ตัวรถสีขาวมุก มีสเกิร์ตรอบคัน พร้อมหลังคาสีดำ พร้อมล้อแม็กขอบ 20 ของ TRD นะครับ เนี่ยคันนี้ก็เป็นสีขาวอีกหนึ่งคันนะที่ผมบอกมีสีขาวเข้ามานะครับ คันนี้ก็เป็น 2.4 นะครับ เป็น 2.4V ปี 18 นะครับ รถสวยๆนะคันนี้ได้ทะเบียนกรุงเทพด้วยนะ คันนี้ราคา 989,000 บาทนะครับ ที่ราคามันต่างกันเพราะว่ารถมันเข้ามาไม่พร้อมกันนะครับ แหล่งที่มามันคนละที่กันนะครับ แต่ว่าตัวรถเรารับประกันโครงสร้างบอดี้อยู่แล้วนะครับ รถสวยรถเดิมทุกคันนะครับ ราคา 989 นะครับ ทะเบียน 2390 ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีด้านหลังเนี่ย3คันที่ผมบอกนะครับ 3คันที่ผมบอกคันนี้ราคา 999 นะ คันนี้ราคา 999 นะครับ รถสวยๆนะครับ กับ Toyota Fortuner สีขาวมุกนะครับ จอดประชันโฉมกันเลยนะครับ Fortuner กับ m ิ X ตัวพิเศษนะ ตัวนี้เป็นตัว Dionic นะ เป็น 1.9 Dionic นะ ปี 19 ราคา 929,000 บาท ต้องบอกว่ารถคันจริงสวยมากสำหรับตัว Dionic ข้างในมีไฟ Ambient Light มีจอ Navi นำทาง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันนะ มีชุดแต่งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี rack หลังคา มีอะไรให้ครบถ้วนเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากได้ Fortuner รุ่นไหนก็ลองติดต่อผมมาได้นะ เพราะมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ผมเนทเพชรยนต์นะครับ ก็มาอัปเดตทั้งรถกระบะแคปและ 4 ประตูตัวเตี้ยตัวสูงแล้วก็รถครอบครัวนะครับ ลูกค้าหารุ่นไหนนะครับ ลองติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ เพราะว่ารถเรามีแบบอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ